สวัสดีครับ น้าๆ แล้วก็อาจารย์ทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ วันนี้พาไอ้เจ้าเจ็ดไฟมาครับ มาลองดูครับ ตั้งแต่เหยี่ยวตกเป็นพักเป็นเดือนกว่าครับ มีนกมาเลี้ยงแล้วครับ ผมใส่ไปต้นไอ้สะเดานี่ครับ มีนกมาจับอยู่ต้นมะพร้าวครับข้างบนครับ มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะทิ้งตัวลงไหมครับ นกเสียงใหญ่เนาะ อ่ำครับ ดูจะทิ้งตัวไปหาไอ้ไฟไหมครับ ขยับตัวอยู่ครับ นกป่าครับ นกป่ามีเจ้าโทโกโก้ครับ เล็งด้วยครับ มีเสียงน้อยอยู่นี่ครับตัวนึงครับ เสียงน้อยครับ อยู่บนเหมืองลอยนี่ครับ ทีแรกมันมาขันอยู่ข้างๆ นี่ครับ มันจะพักกับแพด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 เข้าไปครับ แต่ยังไม่ยอมลงร่วมครับ มาดูว่าไอ้เจ้าไฟพักไปนานจะเป็นยังไงครับ จะมีหมานไหมครับ ขยับตัวอยู่ครับ แต่ไม่ยอมลงครับ อยู่บนกิ่งมะพร้าวครับ วันนี้มาใส่ไม้ที่สองครับ ไม้แรกก็เล่นดีอยู่ครับ ไม้ที่สองเชิงห่างๆ หน่อยครับ นี่ใส่ไม้สองครับ มีนกร่วม ไม่รู้จะเข้าร่วมไหมครับ อยู่ต้นมะพร้าวครับ ตรงนี้ไม่เคยมาใส่สักทีครับ เพิ่งมาใส่เป็นทีแรกครับ มาเจอเสียงใหญ่ครับ เชิงจะมีคารมครับ นกป่าตัวนี้ครับ เป็นนกมีคารมครับ ทำเหมือนนกผสมเลยครับ ไอ้เจ้าเจ็ดไฟจะมีหมานไหมครับ เนาะ เจ้าโกโต้โกโก้นะครับ โอ้ นกป่าตัวนี้ครับ โอ้ เจ้าโกโต้โกโก้เลยครับ แต่ไม่ยอมทิ้งตัวลงไปหาไอ้ไฟเลยครับ กระรอกครับ กระรอกครับ มองนะครับ กระรอกเห็นผมครับ เฮ้ย เห็นผมแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไม่ยอมทิ้งตัวลงไปเลยครับ เจ้าไฟก็ดึงน่าดูครับ แต่ไม่ยอมลงครับ ว้า นี่ครับ นกป่ามันอยู่นี่ครับ ต้นมะพร้าวนี่ครับ ปลายมือผมนี่ครับ นกต่อมาอยู่ตรงนี้ครับนี่ ไม่ยอมทิ้งตัวลงครับ ห่างกันประมาณ 3-4 เมตรครับ แต่ไม่ยอมทิ้งไปครับ ลมก็แรงแรงครับ วันนี้ลมโคตรแรงครับ ต่อนกไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ดอกครับ โอ้ เหนียวครับ เสียงใหญ่ตัวนี้ครับ นั่นน่ะ เฮ้ย ทำไปแล้วครับ ไปเลี้ยงนะครับ นั่นน่ะ มันเห็นนกต่อแล้วครับ แต่มันไม่ยอมลงครับ ไม่ยอมทิ้งตัวลงครับ โอ้ เหนียวจริงครับนกตัวนี้ครับ โอ้ ถ้าได้นี่เก็บเลยครับตัวนี้ครับ ไม่เชิงมีคารมครับ เสียงใหญ่ด้วยครับ เสียงใหญ่กว่าไอ้เจ้าไฟหน่อยครับ เนาะ โกโก้ โกโก้ ไม่ยอมทิ้งตัวลงเลยครับ นั่นน่ะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปกันแล้วกันครับ กระเตียดลงไปแล้วครับ นกป่าคู จะกระเตียดลงไปทางไหนครับ กระรอกมันไปกวนมันครับ กระรอกเดินไปไต่กิ่งที่มันจับอยู่ครับ กระเตียดลงไป ไม่รู้มันกระเตียดไปกิ่งไหนครับ กระรอกอย่าไปกวนไอ้ไฟนะ โอ้ย ไฟหยุดครับ คูใส่กันทอดเดียวครับ เลยไฟหยุดอีกเลยครับ โอ้ย กระรอกไปแล้วครับ ไปอยู่ใกล้ไฟเลยครับ โอ้ย อะไรเนาะ ไฟดึงนะครับ ไอ้เสียงน้อยตัวนี้ก็จวดจาดดีครับ เสียงน้อยตัวนี้ครับ มันไม่ข้ามเหมืองครับ ไม่ข้ามไปหานกต่อครับ มันอยู่แค่เขตเหมืองนี่ครับ จวดดีครับ เสียงน้อยแต่จวดๆ ครับ เนี่ย โอ้ มีทำดีเลยครับ ติดลงไปมันไม่ยอมไปหานกต่อครับ โอ้ ตัวนี้ถ้าได้ครับ โอ้ย ทำ โอ้ ไฟเรียกเอา ไม่ยอมขยับตัวเลยครับ มันไปจับกิ่งไหนอยู่กิ่งนั่นเลยครับ นกครับ โอ้ย ดึงครับลูกไฟ ดึง นกต่อก็อ่อยกินครับ โอ้ ไอ้เสียงน้อยนี่ครับ ไม่ข้ามไปครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปกันเลยก็แล้วกันครับ น้าๆ โอ้ ไม่เข้าแล้วครับ ได้แค่ไปเลียงครับ ออกไปอยู่ข้างนอกนู่นแหละครับ กระเต็ดลงไปเลียงต้นไกลๆ แต่ไม่เข้าครับน้าๆ เอ้ย ปวดหัวซีกเดียวครับ โอ้ย เหนียวครับ นกป่า เสียดายครับ เจ้าเจ็ดไฟออกมาก็ว่าจะ แต่ไม่โดนครับ ไม่เข้าร่วมครับ กระเต็ดไปจับต้นข้างๆ กันครับ จากต้นมะพร้าวนั่นเนาะ ผมใส่ต้นเคียงกันครับ เต็ดลงไปนู่นครับ โอ้ เสียดายครับ เราจะพาไปดูครับ จักนั่นหลานมันหวงข้าวอยู่ครับ แต่มันหวงไงไม่รู้ น่าโดนครับ แต่ไม่โดนครับ ครับ ต้นมะพร้าวเนาะ ทีแรกมาจับคู่กันอยู่นี่ครับ จับคู่ คู่มาจับต้นยูคานี่ครับ พากระเต็ดเข้าไปอยู่นู่น กระเต็ดเข้าไปใกล้ๆ ต้นมะพร้าวครับ ไม่ยอมทิ้งตัว กระเต็ด กระเต็ดลงไปจับต้นข้างกันอีกครับ โอ้ เหนียวครับ เหนียว นกป่าครับ ครับ ต้นผมใส่ จะพามาดูมันขันครับ <coughs> นี่ครับ มันออกมาขันอยู่นี่ครับ เห็นผมแล้วเงียบเลยครับทีนี้ เหนียวครับ ไม่ยอมทิ้งตัวเข้าหานกต่อเลยครับ มันก็จะหวงข้าวเหลืองนี่แหละครับ น้าๆ อาจารย์นกทุกท่านครับ มันหวงแต่มันไม่เข้าตีครับ เหมือนนกมันรู้ครับ ผมว่า เหมือนนกรู้เนาะ มา ไปแล้วครับ นี่แหละครับ ตัวมัน เสียงใหญ่ กลับคืนแก้วครับ นกจะเป็นนกมาจากฝั่งทางบนนู่นครับ มาจากฝั่งอ่างเก็บน้ำครับ ครับ มาจับต้นมะพร้าวนี่ครับ นี่ครับ จับกิ่งนี่ มันก็เต็ดลงไปนู่นครับ เต็ดลงไปจับอยู่ต้นสะเดาข้างกันครับ นะครับ นี่ครับ นกผมใส่ไว้นี่ครับ ไม่ยอมลงครับ นี่ครับ เจ้าไฟครับ ใส่ไว้งานี่ครับ นกป่าก็จับอยู่บนนี่ครับ แล้วก็ติดลงไปนู่นครับ ไม่ยอมเข้ามาหาครับ โอ้ ปวดหัวซีกเดียวครับ เจ้าไฟก็เล่นยังประมาณ 70-80% ครับ ยังไม่เห็นลวดลายดีเท่าไหร่ครับ ใส่สองไม้ครับวันนี้ พาออกมาลองดูครับ ก็ถือว่ายังเล่นอยู่ครับ แต่ยัง นั่นครับ มันกลับไปอยู่นู่นแล้วครับ กลับไปอยู่นู่นเฉยครับ นี่นกตัวนี้ครับ โอ้ย ผมข้องใจกับมันเด้ครับ ถ้าได้นี่ต้องขังแล้วครับ จะต้องมาตามใหม่ครับ น้าๆ อาจารย์ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็เอาไอ้ไฟมาทดลองดูครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถึงไม่เต็มร้อยก็ยังว่ามันยังเล่นได้อยู่ครับ นี่ครับ ผมจะเอาลงมาให้ดูเนาะ แป๊บนึงครับน้าๆ ลม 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 มึงหลานยังไงของมึงไอ้เสียงใหญ่ตัวนี้วะ ไม่ยอมเข้าหานี่ไฟ นี่ครับ เจ้าไฟครับ โอ้ ย้อนแสงเนาะน้าๆ นี่ครับ เจ้าไฟเนาะ หางยาวแล้วครับ เล่นได้ครับ ปีกฝั่งขวานี่ก็เต็มแล้วครับ นี่ครับ เจ้า 7 ไฟเนาะ ยังว่านกต่อนะครับเนาะ ถือว่าก็ยังไม่เสียเท่าไหร่แล้วครับ ยังเล่นได้อยู่ครับ แต่ยังไม่เต็มร้อยครับ ต้องเดินลากให้เต็มวันครับ ว่ามันจะเต็มร้อยไหมเนาะ น้าๆ เนาะ วันนี้ผมก็ลาไปด้วยดีครับ ลมแรงครับ พอแล้วครับวันนี้ ลา ฝากน้าๆ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิป ทำคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ลาไปด้วยดีครับ สวัสดีครับ